ศึกอะไรครับเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ก็ศึกเกียรติเพชรของเฮียทุนเผอิญไปดันไป
อือหือ
เขาเรียกว่าคราบเกี่ยวกับศึกวันทรงชัยนัดสัญจรที่จังหวัดยะลา
ผมว่าชนเลยนะเพราะว่าเขาถ่ายทอดถึงทุ่มนึงอ่ะ
นั่นแหละครับถ้าเกิดภาษาแบบภาษาทางราชการเขาจะบอกคาบเกี่ยว
อืมถ้าภาษาวัยรุ่น
มากดูที่ช่องเก้าชนกับรายการศึกเกียรติเพชร
โอ้มันจัดชนกันได้ยังไง
อ๋อจัดทนแน่ไงโอ้ไม่สะใจโกอะไรเงี้ยเราเป็นวัยรุ่น้แต่
อ่ะ โอ แล้วจัดให้ดูฟรีโอ้ตายเลยบิ๊กซง
เออถ้าเกิด ภาษาราชการก็จังหวะว่าเออประธานโทษช่องเก้าเนี่ยคาบเกี่ยวกับศึกเกียรติเพชร
อืมทำให้ศึกเกียรติเพชรต่อยกันมันมัน
อืมทำให้ยอดนี่หายไปหน่อยหนึ่งแต่ก็คู่มวยก็ยังสนุกนะเราไปดู
ครับ อาทิเช่น
ดูนี่ไงคู่ค้ำนี่ไง
เอาครับดูคู่ค้ำเลยครับศึกเกียรติเพชรครับเมื่อวานนี้ คู่ละอาคู่ค้ำนะครับเก่งกาจต่อโชคกิจชัยเจอกับการหรือเปล่าครับกกัมปนาทครับ
ใช่ครับ แม่หลังจากที่เจ้าการฝ่ายน้ำเงินแพ้น้อง
ครับ
ก็คือทางด้านแก่งกล้ามาแม่เขาบอกว่าเช้าเขาติวเข้มให้พี่เขานะ
อ๋อ
เจ้ากาเจ้าแก่งกล้า หมดสองยกราคาก็อยู่ที่การครับได้กระดูกอะไรกระเดี่ยวการมานมวยอะไรดีกว่าแล้วก็ยกที่สามนี่ต้นยกมาเสร็จแดงนะ
ครับ
เพราะว่าแดงมีลูกไล่แขนปั้มตีแทงจนเจ้าการเนี่ยออกอาการเขาเรียกว่าหันลีหันขวาง
<laughs> ออกอาการเจครับเพราะว่าเจอความใหญ่ด้วยมั้งครับเมื่อวานนี้
อ่า โดนไล่แขนโดนอะไรแต่ปลายยกไอ้เจ้าการก็แกก็ฮึดมาจากไหนไม่รู้หมดสามยกราคาก็ยังอยู่ที่การครับเป็นต่อสองหนึ่งเจ็ดสี่สองหนึ่งเพราะว่าปลายยกทำได้เห็นและยกที่สี่ยกนี้เป็นยกไฮไลท์ต้นยกมาเก่งกาจได้เปรียบอีกอะเนี่ยฮะ
อือหือ นี่ครับ
โอ้แล้วก็ทำด้าช็อตไปดื้อๆเลยเจ้าการ
<laughs> อ่า
นี่ครับโดนเด้งตีตอนนี้ราคาไหลไปทางด้านเก่งกาจครับ
แล้วก็หักเขาไม่ลงด้วยครับเล่นในนี่ เสียเปรียบความใหญ่ของนี่ครับเก่งกาจโอ้
นี่ครับ โอ้แล้วก็มาเช้ามาน้ำหนักขาดอีกทำหน้ามองหน้าครับทางด้านเจ้าการมองพี่เลี้ยงเก่ายังไงดีพี่
ฝักมาทางแดงยังครับช่วงนี้
ตอนนี้แดงขยับต่อแล้วครับแต่ปลายยกครับเจ้าการกระลัดปีกและขยันซอยยิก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 เข้าไปนี่ฮะ
อืม น่า โอ้
ทำให้กลับมาได้เปรียบอีกครั้งสำหรับปลายยกครับ
ลุกช้าก็ต้องเสียเปรียบแล้วครับเก่งกาจมา
นี่ แล้วก็มีการเขย่าขวดครับหมดสี่ยกครับการครับแม่
กลับมาอีกแล้ว
ปลายยกครับกลับมาเป็นต่อเจ็ดสี่สองหนึ่งเหมือนเดิมต้นยกทำท่าไม่ดีเลยนะแล้วขึ้นยกห้าครับทางด้าน
ต้นยกทำท่าไม่ดีอีกไหม
อ่ามีเตี้ยวจ้าวเฮฮาปาจิงโกะเหมือนเดิมแต่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับเลยเจ้าการครับแก รัดปีกแล้วก็แกคือได้ลูกขยันเนี่ย
แข็งนะครับเมื่อวานนี้ไปปลายมาทุกทีครับ
พอ พอหนักเข้าหนักเข้าครับทางด้านเก่งกาจหักเขาไม่ลงก็
อืม
มาแล้วครับยายหอมอยู่บางรักพัฒนา
สองมือพอไหมครับบนล็อก
ไปแล้วครับเก็บฉากไปฮะ
<laughs> อื
นี่ครับแหมออกออกเก่งเลย
ม กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระทุ้งเข้าไปครับดูครับ
ทำท่าน้ำมันจะหมดถังซะแล้วต้นยกเจ้าการ
อ่า โอ
ครบห้ายกไม่มีปัญหาครับ
้เก่งกาจกอดเลยครับบอกจะตาย
การน้องรัก
ครับผม
แม่วันนี้ทำไม โดนเขาหักเขาล้มตลอดเลย
เขาตัวใหญ่ด้วยขัดขาด้วย
เขาตัวใหญ่
ขัดขา
อ๋อราคามันไม่ไปไหนเลยมัน เจียวเจ้าไปเจียวเจ้ามา หมดสี่ยกชิงดำเลยนะ
ครับ
ดีที่เรายังต่อสองหนึ่งอยู่ เจ็ดสี่สองหนึ่งหมดสี่ยก แต่ยกสี่ไปรับเขามากเกินไปจริงไหม
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม โดนปัดขา
โอ้มีปัดขาด้วย
ครับ ปัดขาเชือกด้วย
วันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามต่อต่อน้องเขาด้วย
ครับมา ขาดร้อยสิบสอง
โอ้มาขาดทั้งสองปอนด์ด้วย
ตอนนึง ตอนเดียวครับ
ปอนด์เดียว และยกห้าออกมา ทำไมถึงเด้งตีเด้งตีได้
ครับถ้าไม่เดินก็ไม่ชนะครับ
อ๋อไม่เดินไม่ชนะใครเป็นคนสั่งให้เราเดิน
ผู้ผู้ฝึกสอนนะครับ
อ๋อผู้ฝึกสอนเที่ยวล้มมาล้มแม่ครับการกอกรรมนาวันนี้ทำได้ดีครับ สุดยอดเลยครับ โอ้น้องรัก วันนี้เราต่อยดีนะ จังหวะฝีมือออกอาวุธได้แน่นๆเนียนๆเลย แต่ทำไมยกห้ามายอมเขายกสี่นี่เรามาแล้วนะเดี๋ยวเจ้าหักแทงหักล้ม มายกห้าในชิงดำ เกิดอะไรขึ้นในยกที่ห้าครับ โอ้ ลูกพี่ลูกพี่บอกว่าหัวใจรั่ว
นิดเดียวแล้ว
ไม่ เสียดายจริงๆเลย เราทำได้อีกนิดนึงกินมาแล้วมวย
มันชนะ
มวยชิงดำ
ชิงดำแล้วชนะนี่ต้นยกนะแพ้ที่ไหนอ่ะ
นี่ครับเก่งกาจสอโชคกิจชัยครับวันนี้ พ่ายแบบพลิกล็อกลงมาครับเฉือนกันหวุดหวิด มานั่งอ้อยซ้อยให้ พี่เลี้ยงแกะผ้าพันมือก็มีพี่เลี้ยงอย่างพี่กังเขนดง ก็บ่นนิดหน่อยครับบอกว่าใจรั่วใจ
ก็คือเจ้าเก่งกากับเก่งกล้าเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยเก่งกล้าเขาดีกว่าคือเก่งกล้าเนี่ยเขาเป็นคือมวยคู่แฝดนะหัวหน้ามันจะมีตัวหนึ่งเก่งตัวหนึ่งไม่เก่งอย่างแฝดเจ้าเพชรเงินเพชรทองของเสี่ยหยางนราติกุลเจ้าเพชรเงินนี่ไม่เก่งแต่เพชรทองเก่ง
ครับ อืม อืม อืม
ไม่เหมือนกับเพชรเอกเพชรโทเห็นไหม มือมวยแฝดเนี่ยเขาจะมีเก่งตัวไม่เก่งตัวคือคือไม่ได้เก่ง
ครับ
แม้กระทั่งแชมป์โลกเห็นไหมเขาทรายกาแล็กซี่เขาเคาะเขาทรายนี่เป็นไง
เขาทรายเขาคอ โอ้โหสิบเก้าไฟไม่แพ้ใครเลย
เขาคอเป็นไงโรคอะไรนะโรควูบ
<laughs> โลกวูบ
เออเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมวยบางครั้งเนี่ยอย่างตะกี้ที่พี่จงเนี่ยพูดเนี่ยเขาบอกแม่หัวใจอย่างนู้นคือเขารู้ไงเพราะก็สัมผัสอยู่กับเด็กดูรองผู้เอกไหม
อืม ดูสิครับ
อ้าวไปครับ
แต่ ไม่แต่แล้วครับไปดูรองคู่เอกครับ
มาคู่นี้
มุมแดงครับมงคลชัยควายทองยิมนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรมรกตวอสังปภัยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์สำหรับคู่นี้ครับ
เขาเรียกว่าโยงเจอโยงครับหมดสองยกราคาก็อยู่ทางด้านมงคลชัยครับเป็นต่อ ห้าสี่เพราะว่า
เจ้าถิ่นครับ
เพราะว่าเคยชนะมาทีวันนั้นชนะลูกเอ่อ
ครับ
ลูกล้มทางด้านเจ้ามงคลชัยนี่เกี่ยวล้มยกสี่ทำให้ชนะไป
ครับ ผมแก้ตัวหน่อยได้ไหม
ว่าไงครับ
ไม่ใช่เจ้าถิ่นครับคือเป็นมวยเจ้าของศึก
ครับผมและก็ยกที่สามครับทางด้านเพชรมรกตก็อาศัยความใหญ่ครับ แทงเสียบแทงเสียบเตะเข้าไปแต่ว่ามงคลนี่ฮะ
โอ
ไปดันไปหักแล้วก็ตัวเองล้มไปอยู่ข้างล่างอาการมวยนี่เสียเลยนะครับ
้ หมดรูปเลยครับมือมา
และ ลัดหมดสามยกครับทางด้านเพชรมรกตกลับมาเป็นต่อ เจ็ดสี่ ครับและยกที่สี่ทางด้านเพชรมรกตปลายยกเห็นแล้วนี่
นี่ครับ ครับเนี่ยนะครับดูลูกนี้
ว่ามงคลชัยโดนไม่โดนแล้วก็ไม่ดีแล้วก็เดินครับเดินเสียบเดิน้แทงพี่มิตรนครบอกไงรู้ไหมเดินอย่าถอยนะอย่าอยู่ห่างนะเดินเดินเดินลูกนี้ก็ทำท่าจะเจียวนะแต่ว่ามือของทางด้านเพชรมรกตแกไปเกี่ยวเชือก
โอ ขวาเชือกไว้ทันครับ
ทำให้ไม่ล้มครับและขึ้นมาซวบเนี่ยฮะดูแทงตะละเม็ดนะครับ ทำให้มงคลชัยนี่
คู่นี้นี่ตีกันยันนู่นแหละครับลูกหลานบวชครับดูว่าเข่าใคร
ดูลูกขวางนะ
หนี ดื้อเหมือนกันครับ
อืม
ใช้สีเสื้อควายทองยิมครับมงคลชัย
คือมร
ดูครับเล่นข้างหลัง
คือมรกตเวลากระเสียบกระเสียบตรงๆหน้าท้องแล้วก็ล้มลูกนี้ก็ลุกช้าแล้วครับไปแล้วฮะยายหอมก็มาเก็บถากอยู่แล้ว
อืม ครับไม่ใช่ลุกช้านะครับไม่อยากลุก
ผมนึกว่าเป็นภาพ slow motion นะเนี่ย ก็ขึ้นยกห้าไม่มีอะไรครับทางด้านมงคลชัยก็พยายามจะเดินต่อยหมัดนะ
ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับคุณเขยชัยภูมิคุณเหลือหนึ่งเดียวแล้วนะครับถ่ายมาครับเหลืออีกสองสัปดาห์เท่านั้นจะรับโล่เกียรติยศครับสยามกีฬาทีวี ขาดลอยครับ
มงคลชัยสกินเดียวยิมมานั่งอ้อยซ้อยฟังตีสุวรรณบ่นพึมพำครับ
มวยอย่างมวยสิกินเงาตัวอย่าง
โอ้โห
ขวางไปมันก็ขวางได้ดีกว่าเขาอีก มึงแล่นหนีเขาอย่างนั้นมึงแล่นหนีไปอย่าง
นี่ครับแปลเป็นไทยก็วิ่งหนีเขาไม่รู้วิ่งหนีไปทำไม มงคลชัย
เดียวเขามา
ทำไมวันนี้
ล่อเต้นล่อ
ช้าผิดปกติ
ดันเข้าไปดีมวย
หมดครับ
หมด ไฟที่แล้วเราชนะเขาด้วยลูกอะไรอ่ะ
ร้อยสิบห้า
เกี่ยวขาล้ม
อ๋อชิงดำมานะแต่วันนี้ เราต่อยต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนตีสุวรรณมากจริง หมดยกไหนครับ เริ่มหมดยกไหนหมดแรง
กลางยกสาม
กลางยกสามหมดแรงครับ แปลว่าการฟิตซ้อมไม่ดีเท่าที่ควรหรือยังไง
ดีไหม
อยากแก้มืออีกไหม
อยากอยู่
นะทำฟอร์มสักสองสามไฟ ให้เรียกความมั่นใจคืนมาค่อยแก้มือ
ร้อยสิบห้าครับท้าทั่วประเทศ
ร้อยสิบห้าท้าทั่วประเทศโอ้โหโชคปีชานี่เองนึกว่าเสียงใคร วันที่หกก็ต่อยแล้วครับวันที่หก
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
นี่ครับมงคลชัยสกินเดียวเยี่ยมวันนี้
วันนี้เสียเปรียบน้ำหนัก
เขาบอกว่าหมดมาตั้งแต่ยกสามครับ
ต่อยไม่ขี่ได้เกียรติว่าดิบอกนะ
สุดยอดครับสุดยอดวันนี้โหนายหัวมิตรมาเชียร์ลูกน้องให้กำลังใจ เยอะเยี่ยมมากครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้กับการชกของลูกน้องวันนี้ครับ
ครับก็ถือว่าทีมงานโค้ชทีมงานเทรนเนอร์ก็แก้ทางมวยมาอย่างดี
ครับ
นะครับแต่ว่าผมยังติเรื่องความแข็งแรง
ครับ
อยากให้ความแข็งแรงมากกว่านี้นิดนึง
โอ้โหครับแต่วันนี้ผมว่าต่อยได้เต็มที่
แล้วถ้าแข็งแรงกว่านี้แล้วแล้วก็แล้ว